Nakhonsawan excise connect ง่ายๆแค่ปลายนิ้ว
จะเปิดร้านขายเหล้าได้ตรงไหนบ้างเนี่ย
ลืมไปเลยว่าต้องต่อใบอนุญาต
โอ้ยสรรพสามิตไปทางไหนเนี่ย
ขอใบอนุญาตต้องใช้แบบฟอร์มอะไรบ้างนะ
Excise Girl มาช่วยคุณแล้ว
ว้าว
มาดูการใช้งานตัวช่วยของเรากันนะคะ การตรวจสอบเขตพื้นที่ห้ามขายสุราหรือเขตโซนนิ่ง ระบบจะทำงานผ่าน Google Map ซึ่งสามารถรู้ได้ทันทีว่าอยู่ในเขตโซนนิ่งหรือไม่
โดยพื้นที่สีแดงคือเขตของสถานศึกษา และพื้นที่สีน้ำเงินคือเขตห้ามขายสุรา
เมนูการแจ้งเตือนล่วงหน้า ท่านสามารถกดเลือกอำเภอที่ร้านค้าตั้งอยู่ พิมพ์หมายเลขตำบล และเข้าร่วมกลุ่มตำบลที่ต้องการ เมื่อถึงกำหนดเวลา ระบบจะส่งข้อความแจ้งเตือนการต่อใบอนุญาต ไปยังกลุ่มไลน์ของท่าน การแจ้งเตือนแบบ Broadcast จะเป็นการส่งข้อความแจ้งเตือนถึงผู้รับบริการโดยตรง ซึ่งจะแจ้งเตือนล่วงหน้าก่อนใบอนุญาตหมดอายุ 30 วัน นอกจากนี้ยังมีบริการแจ้งเตือนผ่าน SMS โดยจะส่งข้อความแจ้งเตือนก่อนใบอนุญาตหมดอายุ 7 วัน บริการต่อใบอนุญาต ผู้รับบริการจะต้องส่งรูปถ่ายใบอนุญาตฉบับเดิมหรือบัตรประชาชน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูล เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถต่อใบอนุญาตได้ทันทีค่ะ ชำระภาษีผ่านอินเทอร์เน็ต เป็นบริการอิเล็กทรอนิกส์จุดเดียว ผ่านเว็บไซต์ของกรมสรรพสามิต เมื่อท่านต้องการเอกสาร ให้กดที่เมนูดาวน์โหลด เรามีเอกสารต่างๆ ให้เลือกใช้งานมากมายเลยค่ะ ติดต่อเราเป็นบริการข้อมูลพื้นที่ในเขตรับผิดชอบ ของสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครสวรรค์แต่ละสาขาทำให้เข้ารับบริการได้ตรงจุดและรวดเร็วยิ่งขึ้น หากท่านไม่สะดวกเดินทางมายังสำนักงาน สามารถใช้แอปพลิเคชัน LINE สแกน QR Code หรือพิมพ์คำว่าสรรพสามิต Nakhonsawan ในช่องค้นหา เพียงเท่านี้ก็สามารถทำธุรกรรมของท่านให้เป็นเรื่องง่ายได้ทุกที่ทุกเวลา ผลที่ได้รับจากการนำนวัตกรรมมาใช้ ลดเวลาในการตรวจสอบเขตโซนนิ่งได้ 75% ลดเวลาแจ้งเตือนต่อใบอนุญาต 99.99% และลดค่าใช้จ่ายในการแจ้งเตือนต่อใบอนุญาตถึง 91%